ของงานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอายและงานเพลงทักษะก็แม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินของฮักโก้โจยมนิน
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้มาที่หนองปิงนะครับ ที่สถานีรถไฟฮะ เออมาเมื่อวานแล้ว
โอ้มาวัดที่เห็น
ว่ากูมาก็เชื่อมนี่แหละ
อย่างว่าเจ้ากลับจังหวัดวันเนี่ย
โอ้ยกลับคำแล้ว สุมจะเสิร์ชมาผมไม่ได้มาวันเนี่ยคนมา
นี่ไปใส่
ไปซื้อน้ำ
อยากกินข้าวกันพอดีกินข้าวเที่ยง
โอ้ไปนอนใส่มันกินกับข้าวเทียม
นอนอยู่ตึกพุ่นอ่ะ
นคร หนองปิงเอ็ดนครหนองปิง หัวรถจักรโบราณ หัวรถจักรโบราณอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ หัวรถจักรประวัติศาสตร์ อยู่ที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ อนาคตน่าจะ ไม่มีแล้วครับตรงนี้นะ น่าจะโดนทุบ โดยรอบ สถานีรถไฟนครสวรรค์ มีหัวรถจักรโบราณ แต่ดูแล้วไม่น่าจะทุบนะน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับทาสีใหม่แล้ว วันนี้ใส่เสื้อ มาที่นครสวรรค์นะครับ ครับก็พาชมสถานที่ เป็นหัวรถไฟโบราณ น่าจะ เป็น ห้าหกสิบปีหรือร้อยปีได้นะครับ รถจักรไอ้น้ำโบราณ ครับท้ายคลิปนี้นะครับ ไปฟังเพลงน้องอิงต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บนเวทีสาวน้อยเพชรสวดสวดอีกครั้งครับ
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจเจ้านายหน่อยน้ำเด้อนี่มาควบคุมการแสดง น้องลำเพลินเสียงนางเอกหมอลำในอนาคต ค่ะ เอาละเนาะอาจารย์เนาะค่ะสำนีละค่ะพ่อหอมปากหอมคอขอบคุณ บอสโจ น้องอุ๋งอิง และก็ทีมงานทุกท่านอาจารย์นักดนตรีคอนวอยเครื่องเสียงทุกอย่างยอดเยี่ยมมากในมือนี้นะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติกับจินตลาพูนลาภในมือนี้ปรบมือดังๆให้ทีมงานอันยิ่งใหญ่นะคะ ขอบคุณหลายๆโอกาสหาหวังว่าจะได้รับเกียรติอีกแล้วก็หวังว่าจะได้ร้อง featuring กันนะไม่นานเร็วๆนี้นะคะค่อยเป็นกำลังแรงใจในเด้อหรือว่าถ้าให้คิดฮอดคิดถึงอย่าลืมนะคะ เข้าไปในช่องจินตลา chanal ให้กำลังใจน้ำกันแล้วกันนะคะ เอาซ้ำนี่เหรอเนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ โอกาสหน้าฟ้าไม้พอกันอีกเด้อค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ส่งให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจวดจ้าฟาดตึมต่อเลยครับ
เป็นสาวใหม่หัวใจก็เสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ก็เจ้านั้นในที่คนมันใหญ่คือไลสไตล์ของนางฟ้านะ ที่ใจไม่ผิดที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าผู้ฝ่ายนางฟ้าได้หมดเวลาทำการในโปรโมชั่นที่ตอนนี้อยู่นะบัตรอวยกับเพื่อมา ยังไงจนลืมเจ้าของยังไงจ้า เอายองยองยังอยู่หน้าเวทีเพื่อถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งก็สมชายายังป่านาผู้ที่ผ่านกันมาพยายามเข้ามา ยังป่าสิพายา อ้าวอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวพวกผู้บ่าวหน้าหน้าละมามวนน้ำกันจากสีสันในงานในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานักบาที่มาเสิร์ชเดนะน้องน้องเอ้ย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  เอฟซีเรามีอยู่ใจจ้า เอ้ยจ้าหลักว่ายังไงจ้า ส่งเสียงได้แล้ว เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่ามันหาดอกทองสุดชายา น้ำป่าหน้ามาดูแตกต่างกันมาขยับเข้ามา น้ำป่าสิพายาวจ้าจ้าจ้า เอาไอ้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวของผู้บ่าวหน้าหน้าละมาวันน้ำกันจากสีสันในงานในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหาน้ำป่าที่มาเกิดเด้น้องน้องเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวไป เอาดอกยาวยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสูงชายา น้ำตาหน้ามาดูแตกต่างกันมาขยับเข้ามา น้ำป่าสิพายาว อาเชิญขออนุญาตแนะนำแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อเชิญที่บ้านฮักฟ้าใสหัวใจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เฮ้เฮ้ บอดมันมานะจ๊ะบอดมันมา